สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แอดก็จะพามาวิเคราะห์นะคะ สถิติหวยนะคะ เลขท้ายสองตัวล่างนะคะ ที่ออกในเดือนพฤษภาคมย้อนหลัง ยี่สิบ ปีนะคะ สามสิบเก้า งวด เอ่อ เขาก็จะแยกมาเป็นตารางตารางแบบนี้นะคะ แอดก็ ขอ เอ่อ วิเคราะห์นะคะ ตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้านะคะ เอ่อ เรามาดูที่เลขศูนย์กันนะคะ เลขศูนย์เนี่ยค่ะ หลักสิบนี่มาห้าครั้ง หลักหน่วยมาสี่ครั้งนะคะ เอ่อ เลขหนึ่ง ละ เลขหนึ่งนะคะ หลักสิบมาหกครั้ง หลักหน่วยมาหกครั้งนะคะ แล้วมาดูที่เลขสองนะคะ หลักสิบนี่มาถึงเจ็ดครั้งเลยทีเดียวนะคะ ก็ดูรวมๆแล้วนะคะ เลขสองนี่จะมาเยอะสุดนะคะ ในหลักสิบนี่จะมา อ่า บ่อยสุดนะคะ เลขสามนะคะ มาหลักสิบสี่ครั้งนะคะ เลขสี่เนี่ยมาหลักสิบหนึ่งครั้ง เลขห้ามาหลักสิบห้าครั้ง เลขหกมาหลักสิบสองครั้ง เลขเจ็ดมาหลักสิบสามครั้ง เลขแปดมาก็มาสามครั้งนะคะ เลขเก้าก็มาหลักสิบสามครั้งนะคะ ก็สรุปแล้วหลักสิบนะคะ เลขสองนี่มาบ่อยที่สุดก็คือเจ็ดครั้งนะคะ เด่นสองนะคะ อ่า เรามาดูหลักหน่วยนะคะ เลขศูนย์ มาสี่ครั้ง เลขหนึ่งมาหกครั้ง เลขสอง มาห้าครั้ง เลขสาม มาสามครั้ง เลขสี่มาสองครั้งนะคะ เลขห้ามาหกครั้ง เลขหกก็มาสี่ครั้งนะคะ เลขเจ็ดมาสามครั้ง เลขแปดมาสามครั้ง เลขเก้าก็มาสามครั้งค่ะ สรุปแล้วนะคะ เลขสองนะคะ เด่นสุดนะคะ ในหลักสิบนะคะ แล้วก็มาดู ที่หลักหน่วยนะคะ เด่นสุดก็จะเป็น เอ่อ เลขหนึ่งกับเลขห้านะคะ เลขหนึ่งกับเลขห้าเท่ากับว่า เลขที่เด่นๆที่มาบ่อยก็คือมามาเลข สองนะคะ มาเลขหนึ่งแล้วก็มาเลขห้านะคะ อ่า มาดูที่กราฟกันนะคะ ที่กราฟนะคะ จะเห็นได้ว่า เลขสองนะคะ มาเด่นสุดเลยนะคะ มาถึงเจ็ดครั้งนะคะ มาถึงเจ็ดครั้งเลยนะคะ แล้วอ่ารองนะคะ จะเป็นเลขหนึ่งนะคะ หลักสิบกับหลักหน่วยนี่มาหกครั้งเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเลขห้านะคะ เลขห้านี่ก็เด่นหกมานะคะ เอ่อ สรุปแล้วนะคะ มีเลขสอง เลขหนึ่ง แล้วก็เลขห้านะคะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายนะคะ คือตัวนี้เนี่ยค่ะเด็ดมากนะคะ ก็คือ เอ่อ ตัวนี้เขาจะสรุปให้เลยนะคะ เลขไหนที่ออกบ่อยนะคะ เลขไหนที่มาบ่อยเขาก็จะสรุปใส่ตารางให้เลยนะคะ จำนวนเลข เอ่อ จำนวนครั้งเลขท้ายสองตัวนะคะ หรือว่าสองตัวล่าง ที่ออกบ่อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ในเดือนพฤษภาเนาะ ย้อนหลัง ยี่สิบ ปีนะคะ มีประมาณ สามสิบเก้า งวดนะคะ สามครั้งจะเป็น สองศูนย์ นะคะ สองศูนย์ นี่มาบ่อย นะคะ สองศูนย์นะคะ มาสามครั้งนะคะ ที่มันมาสองครั้งก็จะเป็นหนึ่งสอง สองห้า ห้าหก เจ็ดหนึ่ง แล้วก็แปดห้านะคะ แล้วก็ที่มาหนึ่งครั้งก็จะเป็นศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สองเจ็ด สองเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามแปด สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกเก้า แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะคะ ที่ แต่ที่เด่นที่มาบ่อยที่สุดก็จะเป็น เลขสองกับเลขศูนย์นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะ